เรวตะสามเณร
หนูเรวตะเป็นน้องคนสุดท้องในบรรดาลูกทั้งเจ็ดคน ของนางรูปะสารีพรามณีกับวังคันตพราหมณ์ เมื่อเจริญวัยขึ้น พระสารีบุตรเถระผู้เป็นพี่คนโต ได้บวชเป็นพระภิกษุก่อน และได้กลับมาชักชวนน้องๆให้บวชตามท่าน เหลือเพียงหนูเรวตะผู้เดียวที่ยังไม่ได้บวช
หลวงพี่ครับ ผมกลัว
อย่าได้กลัวไปเลย เรวตะ เอาใจหยุดนิ่งไว้ในตัว แล้วความกลัวจะหายไป เมื่อพร้อมก็ตามหลวงพี่มาบวชนะ
ลาก่อนนะ พี่ไปแล้วนะ
พี่ไปก่อนนะน้องรัก
หลวงพี่ไปก่อนนะเรวตะ
พ่อแม่ ได้บังคับหนูเรวตะให้แต่งงานกับเด็กหญิงคนหนึ่ง ที่มีชาติตระกูลและฐานะเหมาะสมกัน เพราะไม่อยากให้บวชตามอย่างพี่ๆ จึงคิดจะผูกมัดหนูเรวตะเอาไว้ด้วยการแต่งงานเพื่อสืบสกุล
<laughs> เออ หลานเอ้ย ยายน่ะ ขอให้หลานทั้งสอง อยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่าอย่างยายนะ หลานนะ <laughs>
หนูเรวตะนึกถึงหน้าเจ้าสาวอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปี ก็รู้สึกสลดสังเวช ปรารถนาจะออกบวช
การบวชน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราแล้วล่ะ
คุณหนู คุณหนูหนีไปแล้ วช่วยด้วย
คุณหนูครับ
คุณหนู
ออกมาเถอะครับ
คุณหนูออกมาเถอะค่ะ
คุณหนูออกมาเถอะครับคุณหนู คุณหนูอยู่ไหน
หาให้เจอสิวะกระจายกันออกไปเด็กตัวแค่นี้จะไปไหนได้
แล้วเราจะไปทางไหนดีจะรอดไหมเนี่ย มืดจังเลย ทำไมน่ากลัว มืดจังเลย มืดจัง น่ากลัว
อย่าได้กลัวไปเลยเรวตะ เอาใจหยุดนิ่งไว้ในตัว แล้วความกลัวจะหายไปเมื่อพร้อมก็ตามหลวงพี่มาบวชนะ
หนูเรวตะ รวบรวมความกล้าเดินฝ่าความมืด ที่เต็มไปด้วยอมนุษย์และสัตว์ดุร้าย จนมาถึงพระอารามในป่า จึงขอพระภิกษุในที่นั้นบรรพชาเป็นสามเณร ซึ่งพระภิกษุก็บวชให้ตามคำอนุญาตที่พระสารีบุตรเคยประกาศไว้ก่อนนี้แล้ว ในช่วงแรกสามเณรรู้สึกว่า ป่าช่างน่ากลัวเหลือเกิน ทั้งมืดและเยือกเย็น มีเสียงสัตว์ร้ายร้องโหยหวนชวนขนลุก
ข้าพระองค์ จะขอเดินทางไปเยี่ยมน้องสามเณรเรวตะขอรับ
อย่าเพิ่งไปเลยสารีบุตร ไว้เราค่อยเดินทางไปพร้อมกันในภายหลังเถิด
เมื่อสามเณรปล่อยใจสบายๆไม่กังวลกับสิ่งใด ก็รู้สึกว่า ป่านี้ช่างสวยงามสงบร่มรื่น มีความสุขเกินกว่าจะบรรยาย สามเณรได้กำจัดกิเลสภายในใจจนหมดสิ้น และได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในที่สุด พระพุทธองค์และพระสารีบุตรพร้อมทั้งพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ได้เสด็จไปเยี่ยมสามเณรเรวตะที่ป่าไม้สแก ต้องผ่านดินแดนอันทุรกันดาร แต่ด้วยกำลังบุญของพระศรีวลี ทำให้ไม่ขาดแคลนภัตตาหารเลยตลอดการเดินทาง สามเณรเรวตะ เนรมิตอารามใหญ่ในป่าไม้สแก ด้วยกำลังฤทธิ์ เพื่อต้อนรับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและหมู่สงฆ์จำนวนมากเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาถึงป่าไม้สแก สามเณรเรวตะเข้าไปกราบแทบเท้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระสารีบุตรด้วยความเคารพรักยิ่ง พระชราสองรูปที่เดินทางมาด้วย เห็นอารามใหญ่โตสวยงาม ก็คิดไปว่าสามเณรจะบรรลุธรรมได้อย่างไร เพราะต้องใช้เวลาไปกับการก่อสร้างและดูแลอารามเป็นแน่ พระพุทธองค์ทรงทราบวาระจิต ในวันที่เดินทางกลับ จึงบันดาลให้พระทั้งสองรูปลืมของไว้ เพื่อให้กลับไปเห็นสภาพป่าที่แท้จริงที่สามเณรอาศัยอยู่
อารามหายไปไหนซะล่ะ นั่นไงของของเรา อุ๊ย หนามเกี่ยว นั่น พระเรวตานี่ จริงๆแล้วที่พักของท่านเป็นอย่างนี้เองหรือนี่ ต้องเป็นอารามที่เสกขึ้นมาแน่ๆเลย
หากใจพบกับความสุขที่แท้จริงแล้ว ไม่ว่าจะอยู่ที่ป่าแห่งไหน ก็จะไม่หวาดกลัวต่อสิ่งใด ป่านั้นจะมีแต่ความรื่นรมและสงบสุข และในเวลาต่อมา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยกย่องพระเรวตะว่าเป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายด้านการอยู่ป่าเป็นวัด สามเณรเรวตะ คือต้นแบบของผู้ที่มีจิตใจเข้มแข็ง แม้จะอยู่คนเดียวในป่าที่น่ากลัว เต็มไปด้วยอันตรายมากมาย แต่เมื่อท่านเอาใจหยุดนิ่งอยู่ภายใน ความกลัวต่างๆก็หายไป ดังนั้นไม่ว่าเราจะอยู่ที่แห่งใด ถ้าใจเราหยุดนิ่งได้ ที่แห่งนั้นก็จะมีแต่ความรื่นรมและสงบสุข
สามเณรที่มาบวชในครั้งนี้ เป็นผู้ที่มีบุญมากๆ มีดวงปัญญาและมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ เพราะเป็นผู้ที่ไม่ติดอะไรเลย เช่น ไม่ติดเกม ไม่ติดโลกโซเชียล และไม่ติดการเที่ยวเล่น ซึ่งแต่เดิมก็อาจจะเคยติดในเรื่องเหล่านี้มาก่อน แต่ตอนนี้ได้ขว้างทิ้งแล้วก็วิ่งเข้าวัดมาบวช ซึ่งชีวิตการบวชนั้นเป็นชีวิตที่บริสุทธิ์และสูงส่ง เฉพาะผู้มีบุญเท่านั้น เพราะเป็นเทือกเถาเหล่ากอของสมณะ และได้มาใกล้ชิดกับพระรัตนตรัย อีกทั้งยังได้มาศึกษาความรู้อันยิ่งใหญ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีไอดอล สิบสี่ สามเณรอรหันต์เป็นต้นแบบให้ศึกษาและดำเนินรอยตาม คืออย่างน้อยก็ให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในตัว แล้วก็มีธรรมะเอาไว้สอนตนเอง และสามารถแนะนำผู้อื่นได้ และที่สำคัญคือ มีความรักหวงแหน และพร้อมที่จะปกป้องพระพุทธศาสนา ให้อยู่คู่ผืนแผ่นดินนี้ไปตลอดกาลนาน